สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมเดชดำรงนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะเป็นการทดสอบนะครับ ทดลองการใช้งานเครื่องหยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ สีฟ้าเนี่ย เพื่อที่จะขายน้ำนะครับ อันนี้เป็นชุดจ่ายน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ได้ทำการเขียนโปรแกรมควบคุม และก็ทดลองทดสอบมา ระยะเวลาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถทำงานตามที่เราต้องการได้ไหมนะครับ เครื่องรับเหรียญตัวนี้นะครับ จะสามารถรับเหรียญได้อยู่ 4 ชนิดนะครับ 1 บาท 2 บาท เหรียญ5 บาท นะครับ แล้วก็เหรียญ10 บาทนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาเหรียญ5 บาทนะครับ ทดลองทดสอบว่ามันสามารถจ่ายน้ำได้ปริมาณตามที่เราต้องการ หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นปุ่มสีแดงนะครับ จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ เครื่องนี้นะครับสามารถ ตั้งค่านะครับการจ่ายน้ำได้ โดยจะ เป็นการตั้งเวลาการจ่ายน้ำให้ปั๊มน้ำทำงาน กี่วินาทีนะครับ มันจะมีปุ่มด้านหลังนะครับ ปุ่มด้านหลัง ตัวนี้เป็นตัวกดนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 1 บาทต่อ 2 วินาทีละกันนะครับ ผมจะหยอดเหรียญ5นะครับ เหรียญ5 บาท ตรงนี้นะครับ การเซตค่าตัวนี้มันจะมีการ เซตค่าให้เครื่องหยอดเหรียญตัวนี้มันจำนะครับ จำว่า เหรียญเป็นเหรียญชนิดใหม่ชนิดเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะหยอดประมาณ 20 ครั้ง เราจะยังไม่พูดถึงในรายละเอียดนะครับ เช่นเดิมครับ ชุดนี้นะครับ ก็เฉพาะกล่องสีฟ้านะครับ ด้านล่างไม่เกี่ยวนะครับ เราจะใช้บอร์ด Arduino Uno นะครับ ในการควบคุม ซึ่ง จะเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับ ผู้ขายเนี่ย ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ สั่งซื้อมาเนี่ยเขาให้โปรแกรมมาด้วย แต่ในระดับเบื้องต้นนะครับ เอามาใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ คือใช้งานการรับเหรียญได้นะครับ เราต้องเอาโปรแกรมนั้น เอามาปรับปรุง modify นะครับ ให้มันใช้งานได้ แต่ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นไกด์ทำให้เราเร็วขึ้นนะครับ ทำเราเร็วขึ้น อย่างเช่น ให้โปรแกรมเรามาเบื้องต้น เราจะต้องเขียนโปรแกรมอีกประมาณสัก 70-80% นะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานได้นิ่งตามที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ผมหยอดเหรียญ5 บาทนะครับ มันจะแสดง 5 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวจ่ายน้ำนะครับ ด้านหลังจะเป็นปั๊มน้ำผมใช้ปั๊มน้ำกระแสตรงไฟ DC นะครับ ขนาด 15 วัตต์เป็นตัวทดลองนะครับ ตรงนี้สีขาวนะครับจะเป็นโซลนอยด์วาล์วหรือว่า ก๊อกน้ำไฟฟ้านั่นเอง ทำไมเราไม่ใช้ปั๊มน้ำอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ความเที่ยงตรงการจ่ายน้ำความแม่นยำนะครับจะไม่ได้ คือตอนนี้ ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะปั๊มน้ำให้มันมาอยู่น้ำไหลนะครับตามท่อเนี่ย สีฟ้าท่อ PVC เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก่อน นะครับ พอเรากดปุ่มจ่ายน้ำสีแดงตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะก๊อกน้ำก็จะเปิดการทำงานพร้อมกับปั๊มน้ำให้ สูบน้ำนะครับให้จ่ายน้ำตัวนี้ นะครับ ความแม่นยำมันจะมีนะครับ ถ้าเรา ไม่ใช้วาล์วโซลนอยวาล์วตัวนี้นะครับ มันจะมีการ เรียกว่า ปั๊มจะค่อยๆสูบน้ำขึ้นมาตามเนี้ยมันจะเกิดค่า error นะครับ น้ำจะ ไม่มีความเรียกว่าอะไร ไม่แน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ทำการนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาถ้วยตวงนะครับ โดยเราจะหยอดเหรียญ5 2 ครั้งนะครับดูว่าครั้งที่ 1 กับครั้งที่2เนี่ย มันปริมาณเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะเอาถ้วยตวงมาลองแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัดแล้วครับตอนนี้ได้อยู่ที่นะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันเลยนะครับ ประมาณ550 ซีซีนะครับหรือว่ามิลลิลิตรนะครับ ต่อไปนะครับผมเทน้ำคืนก่อน เราจะหยอดเหรียญ5นะครับ เหรียญ5นะครับอันนี้ยังไม่ได้มีการปรับอะไรเลยนะครับ ก็จะกดปุ่มครั้งที่2ครับ ครั้งแรกได้550 ซีซีนะครับ ดูว่าครั้งที่2จะได้เท่าไหร่ เท่ากันครับประมาณ550 ซีซีคือมันจะมีค่า บวกลบอยู่นะครับ ซึ่งถ้าจะให้แบบละเอียดต้องเอาไปชั่งน้ำหนักนะครับ เป็นหน่วยดิจิตอล หน่วยทศนิยมนะครับ แต่เท่าที่ชั่งมาก็ผิดพลาดอยู่ประมาณไม่เกิน10 ซีซีนะครับ ไม่เกิน10 ซีซี นะครับในการทดสอบเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้หน้าจอนะครับเราจะแสดงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอนะครับว่า แสดงค่าอะไรบ้างนะครับ ในเครื่องจริงๆเนี่ยมันจะแสดงอยู่ค่าเดียวนะครับ ตามเครื่องกดน้ำที่เราไปใช้งานนะครับ คือ จำนวนเหรียญนะครับจำนวนเงินที่เราหยอดไปนะครับ ตอนนี้ผมจะหยอดเหรียญ5 บาทนะครับ ลงไปตัวเลขตัวนี้จะขึ้นไป5 บาทนะครับ5 บาทแล้วนะครับ แต่ในที่นี้เครื่องตัวนี้อยู่ในระหว่างการทดลองนะครับ ก็จะแสดงหลายค่าหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับเลข5ตัวนี้เป็นการตั้ง เวลาในการจ่ายน้ำต่อ1 บาทนะครับ เบื้องต้นตั้งไว้ที่5 วินาที ผมจะทำปุ่ม2ปุ่มด้านหลังนะครับ ในที่นี้ผมจะกด ให้เหลือสัก2 วินะครับ2 วินาที ความหมายคืออะไรครับ5 บาทก็คือ1 บาทเท่ากับ2 วินาทีก็คือ5 บาทคูณ2นะครับ มันจะจ่ายน้ำอยู่ที่10 วินาทีนะครับ เอาเลข5เนี่ยจำนวนเงินเนี่ย มาคูณเวลานะครับ ซึ่งเลขด้านบนนะครับ จะบอก จำนวนเงินจำนวนเวลาที่ครบนะครับ ถ้ามันวิ่งไปอยู่ที่10 วินาทีนะครับ มันก็จะหยุดการจ่ายน้ำในขณะที่ มันวิ่งไปนะครับ ค่าเงินตัวเนี้ย5 บาทเนี่ย มันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ 1 บาทต่อทุก2 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มสีแดงสตาร์ทเพื่อจ่ายน้ำนะครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เงินลดลงนะครับ เวลาเพิ่มขึ้น ด้านบนนี้ได้เพิ่มขึ้นถึง10 วินาทีมันจะหยุดนะครับ โอเค หยุดทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับ กลับมารีเซ็ตค่าเหมือนเดิม นะครับ ก็ทำงานถูกต้องตามที่เราต้องการนะครับ แต่การใช้งานจริงเราจะแสดงแค่ค่าเงินเท่านั้นนะครับ พวกค่าตรงนี้จะเป็นการ เรียกว่าเป็นการเซตค่าตั้งค่าที่ด้านหลังเครื่องนะครับ สำหรับผู้ขายนะครับ ทำไมต้องให้มีการปรับค่าด้วย เพราะว่าถ้าใช้งานไปนานๆเนี่ยอาจจะมีค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ เราก็สามารถ ปรับค่าได้นะครับ หรือว่าสอบเทียบมาตรฐาน ได้นะครับ คลิปนี้ก็พอจะเห็นภาพนะครับ ก็ครั้งต่อไปก็คงจะเป็นการปรับปรุงนะครับ ในรายละเอียดนะครับ อาจจะมีการเพิ่มเติม บางอย่างเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ทำรูปทรง นะครับ รูปทรงต่างๆ ให้มัน ใช้งานได้จริงเลยนะครับ เพราะเครื่องนี้ตั้งใจว่าจะไปใช้งานจริงนะครับ พร้อมกับถ้า ใช้งานอย่างเรียกว่า มั่นใจแล้วนะครับ อาจจะมีการจำหน่าย นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ